เป็นตอนที่ สามสิบสาม แล้วนะครับ ที่เรามาร่วมกันสร้างตัวหุ่นยนต์ขนาดเล็กด้วยตัว Arduino Uno อาร์ สี่ Wi-Fi ร่วมกันนะครับ จากคลิปที่ผ่านมานะครับ เราถ้าใครเอาตัวหุ่นยนต์ของเรานะครับ ไปลงสนามครับ เราจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งถูกไหมครับ ก็คือเจอปัญหาที่ตัว Ultrasonic เนี่ยมันทำการสแกน มุมแคบเกินไปนะครับ คือลักษณะเนี่ยมันก็คือ สามสิบ องศาถูกไหมครับ ถ้าเราแบ่งครึ่งเนี่ยคือมันด้านละ สิบห้า องศาเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าในบางจังหวะเนี่ยตัวหุ่นยนต์ของเราเนี่ยมันทำการเดินชน เดินชนตัวอุปสรรคของเราไม่ว่าจะเป็นกำแพงหรือตัวกล่องเนี่ยครับ อีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าเวลาที่หุ่นยนต์ของเราเนี่ยทำการ ยิงคลื่นออกไปเนี่ยแล้วไปกระทบกับกับวัตถุแล้วมันไม่ได้สะท้อน สัญญาณอัลตราโซนิกกลับมาที่ปล้องรับเนี่ยครับก็คือลักษณะของมันเนี่ยคือเอียง มากกว่า สามสิบ องศานะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะ detect วัตถุที่อยู่ตรงหน้าเขาได้ ปัญหาก็เกิดขึ้นก็คือตัวน้องของเราเนี่ยจะวิ่งชนกำแพงหรือชนกล่องหรือชนอุปสรรคที่อยู่ด้านหน้า เพราะว่าไอตัวอัลตราโซนิกเนี่ย มุมในการสแกนเนี่ยวัตถุที่อยู่ด้านหน้า หนึ่ง มันแคบ สอง ถ้าเกิดเจอกำแพงที่มี ลักษณะเอียงมากกว่า สี่สิบห้า องศาเนี่ยแทนที่คลื่นอัลตราโซนิกเนี่ยที่ยิงไปมันจะสะท้อนกลับที่เต้ารับเนี่ยปรากฏว่ามันสะท้อนเด้งออก จากเต้ารับออกไปไกลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวน้องของเราเนี่ยตัวหุ่นยนต์ของเราก็จะเดินชนวัตถุนะครับ วิธีแก้ของผมนะครับ ผมจะติดตัว ไอ อาร์ sensor เข้าไป สอง ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ลักษณะการทำงานเหมือนตัว ไอ อาร์ sensor ที่เราทำการต่อไว้ ห้า หัวตรงนี้เลยครับ ในการ detect เส้นนะครับ สำหรับบทที่ พูดเกี่ยวกับตัว detect เส้นเนี่ยทุกท่านก็สามารถที่จะกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ก็ ลักษณะการทำงานก็คล้ายๆกันนะครับ เป็น ตัว เซนเซอร์ อินฟราเรดนะครับ เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ตอนที่ สามสิบ ตอนที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ตอนที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะว่ากันด้วยเรื่องตัวเซนเซอร์อินฟราเรดนะครับ ที่เป็นตัว Line Detection ตัวนี้นะครับ ก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ว่าหลักการทำงานของตัว Infrared Sensor เนี่ยทำงานแบบไหน ผมก็ตัดมาหนึ่งหัวนะครับ มาแปะไว้ที่ล้อซ้าย เออ ด้านซ้ายนะครับ ไม่ใช่ล้อซ้าย ด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้นะครับ ก็ติดทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ ข้อดีของตัว Infrared ตัวนี้นะครับก็คือสามารถปรับจูนความใกล้ไกลได้ครับ เราอยากจะให้เขา detect ใกล้ detect ไกลเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับจูนได้นะครับ โดยผ่านตัวต้านทานปรับค่าได้ตัวนี้นะครับ ซึ่งโมดูลทั้งสอง ด้านนี้นะครับ ผม ทำคลิปอธิบายแยกเอาไว้แล้วนะครับ ก็คือคลิปตัวนี้นะครับ นี่นะครับ การใช้งานเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุโดยใช้โมดูล ไอ อาร์ Sensor นะครับ นี่นะครับ for obstacle avoidance ตัวนี้นะครับ ทุกท่านก็สามารถ แยกไปดูได้นะครับ นะครับลักษณะการปรับจูนปรับยังไง หลักการทำงานโดยคร่าวๆทำยังไงก็สามารถเข้ามาดูได้ครับ ก่อนที่จะ กล่าวถึงเนื้อหาในคลิปนี้ ก่อนก่อนที่จะเข้าเนื้อหาการเขียนโปรแกรมนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกลับไป ดูย้อนหลังละกันนะครับ ในเรื่องของ interrupt นะครับ เอาตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง ถึงตอนที่ เจ็ด ก็พอนะครับ นะครับ เพราะว่าเราจะใช้การ interrupt แบบฮาร์ดแวร์เข้ามา ดัก ตัวที่ อุปสรรคที่อยู่หน้าเซ็นเซอร์ทั้งสองด้านแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็คือตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง ถึงตอนที่ เจ็ด นะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับนะครับ โอเค ก็คืออันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นถูกไหมครับ สิ่งที่ผมทำก็คือว่าผมจะเพิ่มตัวเซนเซอร์ตัว ไอ อาร์ sensor ตัวนี้เข้าไปนะครับ โดยที่ผมใส่ jumper เอาไว้ด้วยนะครับ ใส่ jumper ให้มัน on นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้ปลดออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เพราะนั้นผมใช้แค่ สาม ขานะครับ ขา enable เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้แค่ขากาวขา V แล้วก็ขา signal เท่านั้นเองนะครับ นะครับ ลักษณะการต่อวงจรก็ต่อแบบนี้นะครับ ไฟผมใช้ ห้า โวลต์ต่อเข้าไปนะครับ กาวก็ต่อกาวนะครับ ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ส่วนล้อทางด้านซ้ายนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ คือเส้นนี้นะครับ ด้านซ้ายแล้วกันไม่ใช่ล้อซ้าย ด้านซ้ายนะครับเนี่ยครับเส้นสีเหลืองครับ ผมต่อเข้าขาศูนย์ครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยเส้นสีเขียว คือเส้นสีเขียวเส้นนี้นะครับ ผมต่อเข้าขาหนึ่งของตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เป็นแบบนี้นะครับ หลักการทำงานก็ง่าย ๆเลยนะครับ เราทราบ ดีแล้วนะครับว่าตัวเซนเซอร์เนี่ยจะปล่อย logic หนึ่ง เข้าไปที่ไมโครคอนโทรลเลอร์ถ้ายังไม่มีอะไรมาขวางหน้าเซนเซอร์เขา แต่ถ้ามีวัตถุมาขวางหน้าเซนเซอร์ของเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะปล่อย logic ศูนย์นะครับ เข้าไปที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์แทนเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้วิธีการนี้ครับ คือถ้าเป็นหนึ่งนะครับค้างไว้เลยคือยังไม่มีอุปสรรคอยู่ด้านหน้าตัวเซนเซอร์ทั้งสองครับ แต่ถ้ามีอุปสรรคปุ๊บเนี่ยมันจะตกจาก หนึ่ง มาเป็น ศูนย์ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ขอบขาลงตัวเนี้ยเข้าไปทำการ interrupt ครับการ interrupt ในฟังก์ชัน interrupt ผมก็ไม่มีอะไรครับ ผมตั้งระยะตรงนี้เอาไว้ ยี่สิบสาม เซน ของทุกท่านสามารถตั้งได้นะครับ ระยะที่ผม แนะนำก็ประมาณ ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เซน เอาระยะไหนก็ได้ แต่บังเอิญว่าผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบสาม เซนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูคลิปวิดีโอนะครับ อันนี้ผมทำการตั้งเซ็นเซอร์เอาไว้นะครับ นี่นะครับ ที่ ยี่สิบสาม เซน จากตรงเนี้ยมาถึงขอบเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม เซน เพราะนั้นมันก็จะทำการ detect ได้ นะครับ ถ้ามีวัตถุอยู่ด้านหน้าเขาเนี่ยเขาก็จะปล่อย logic ศูนย์เข้าไปที่ขา ไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ อันนี้ตอนนี้ผมปรับเอาไว้อยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนละนะครับ เพราะนั้นเวลาที่มี interrupt ปุ๊บเนี่ยผมก็จะให้ฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ ของเราเนี่ยปรับค่า distance นะครับ ให้มีขนาด ยี่สิบสาม เซนด้วย เพราะนั้นผมก็จะมีตัว detect องศาเพิ่มขึ้นนะครับ ด้านละผมตั้งไว้ประมาณ สี่สิบห้า องศาในแต่ละด้านแบบนี้นะครับ เพราะนั้นองศาในการ detect ของผมเนี่ยก็จะกว้างขึ้นจาก สามสิบ องศาก็จะกลายเป็น เก้าสิบ องศานะครับ เพราะนั้นผมก็คิดว่ามันก็จะเพียงพอต่อการ detect ความปลอดภัยให้กับตัวหุ่นยนต์ของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวรอตรงนี้นะครับ ไปทำการเขียนโปรแกรมได้ยังไงนะครับ เริ่มเลยนะครับ จริงๆผมเขียนเสร็จแล้วนะครับ ผมเอาโปรแกรมในคลิปที่แล้วมานะครับ สามสิบสอง นะครับ มาทำการโมเพิ่มนะครับ คือเขียนโปรแกรมเพิ่มครับ ในส่วนที่ผมทำการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ในคลิปนี้นะครับ ผมจะใส่ สี่ ดาวไว้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ในคลิป สามสิบสอง เนี่ยจะเป็น สาม ดาวถูกไหมครับ แต่ในคลิปเนี่ยจะเป็น สี่ ดาวนะครับ โดยทำการนะครับย้ายตัวแปรที่ผมประกาศเก็บค่า distance นะครับ มาประกาศแยกต่างหากครับ โดยใส่ค่า volatile เข้าไปครับ เรารู้เลยใช่ไหมครับว่าถ้ามันมี volatile หน้าตัวแปรที่เราทำการประกาศเนี่ยแสดงว่าไอ้ตัวแปรตัวนี้เราจะเอาไปใช้ในฟังก์ชัน interrupt นะครับ นะครับ ก็จริงนะครับ ผมก็เอามาใช้ในฟังก์ชัน interrupt นี่นะครับ ถ้ามีการ interrupt เกิดขึ้นนะครับ ให้เปลี่ยนค่า distance เป็น ยี่สิบสาม เซนครับ ทั้ง สอง ด้านเลยครับ ไม่ว่าจะด้านนี้หรือด้านนี้ปุ๊บเนี่ย เปลี่ยน distance เป็น ยี่สิบสาม เซนครับ อันนี้คือหลักการตามที่เราคุยกันไว้ตรงนี้นะครับผม โอเค ผมก็ทำการสร้างฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ หรือฟังก์ชัน interrupt ของเรา สอง ตัวนี้เข้ามานะครับนี่ครับ ผมใส่ สี่ ดาวเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่ามาดูในส่วนต่อไปเลยครับ ผมกำหนดให้ขา interrupt ขาศูนย์นะครับ ขาศูนย์เนี่ยที่ผมต่อเข้าที่ล้อซ้ายเนี่ยให้ชื่อว่า int ไอ อาร์ infrared นะ detect นะครับ เป็นแบบนี้ครับ int ไอ อาร์ detect L นะครับ แล้วก็ int ไอ อาร์ detect R ครับ ก็อยู่ที่ขา หนึ่ง เป็นแบบนี้นะครับสองบรรทัดนี้ผมก็เพิ่มเข้ามานะครับ เสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงมาดูเลยนะครับ ในส่วนของ Setup ครับ ในส่วนของ Setup Void Setup นะครับ คือตัวนี้นะครับ ผมทำการเพิ่ม สองบรรทัดนี้เข้าไปครับ นี่นะครับ แล้วผมใส่ mark สี่ดาวไว้ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ให้ทำการนะครับเช็ค interrupt ที่ด้านขวาและด้านซ้ายครับ โดยที่ด้านขวานะครับ ทำงานที่ขอบขาลงนะครับ falling นะครับ ขอบขาลงนะครับ ถ้ามีการที่เกิดขึ้นให้กระโดดมาทำงานที่ฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ สองตัวนี้ นะครับ ก็คือด้านนี้นี่เองนะครับ ที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปนะครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ สองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งโค้ดตัวนี้ไว้ด้านล่างของคลิปด้วยนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนางานต่อได้นะครับผม โอเคนะครับ ผมจะทำการอัปโหลดตัวโค้ดนะครับ เข้าไปที่ตัว โมดูล ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ของผมเลยนะครับ ก็อัปโหลดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเขาดีกว่านะครับ ว่าเป็นไปตามที่เราต้องการไหมครับ ทุกครั้งที่ตัวเซนเซอร์มันทำการ detect ได้ มันจะเปลี่ยนค่า distance ให้เป็น ยี่สิบสาม นะครับ พอเป็น ยี่สิบสาม ปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าเงื่อนไขตรงนี้ครับ พอเข้าเงื่อนไขตรงนี้มันก็จะทำการสแกนรอบตัวนะครับ แล้วก็ทำการหมุนไปด้านที่ที่ ไกลออกไปนะครับ ที่ไม่มีอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับ ไอ้ตรงนี้เราอธิบายไปแล้วนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้อีกเช่นกันครับ อ่ะ ตอนนี้ผมอัปโหลดตัวโปรแกรมเข้าไปที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วครับ ผมจ่ายไฟให้กับตัวมอเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะทำการ วิ่งไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอขยาย หน้าจอ ให้ใหญ่ขึ้นละกัน จะได้เห็นชัดๆนะครับ สักครู่นะครับ ไม่ยอมขยายให้ผม โอเค ขยายละนี่นะครับ อ่ะ สมมุติว่าถ้า ตัวเซ็นเซอร์ทางด้านขวา จับได้นะครับ ในระยะ ยี่สิบสาม เซนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะถอยหลังนะครับ แล้วก็ทำการสแกนรอบตัวมัน นะครับ แล้วก็จะหันหน้า ไปทางที่ไม่มีอุปสรรคเกิดขึ้นครับ อย่าลืมนะครับ พอมันสแกนทีนึงเนี่ย มันก็จะสแกนด้านนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ทีนี้มันก็จะมองเห็นด้านนี้แล้วครับ เหมือนกันครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ถ้ามีวัตถุมาอยู่ในมุมอับนะครับ ที่มากกว่า สิบห้า องศาที่อัลตราโซนิกสแกนได้ครับ นี่ครับ มันก็จะถอยหลังครับ แล้วมันก็จะสแกนรอบตัวมัน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วมันก็จะเจอวัตถุที่อยู่ทางด้านซ้ายของมันด้วย ด้วยไอตัวอัลตราโซนิกตัวนี้ครับ มันก็จะสามารถที่จะหลบหลีกสิ่งกีดขวางต่างๆได้ ครบ อ่าจริงๆไม่ครบนะครับ ก็ด้านละ สี่สิบห้า องศาถูกไหมครับ ตรงนี้เราปรับได้ครับ อยากจะให้มันกว้างมากกว่านี้ก็ปรับ ปรับไอ้ส่วนของโมดูล ไอ อาร์ Sensor ตัวนี้ให้กว้างมากขึ้นก็จะทำได้นะครับ เนี่ยครับ เราก็จะอาศัยตัว ไอ อาร์ Sensor ของเราทำการ detect องศาที่กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ตัว Ultrasonic เนี่ยทำการสแกนแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับนะครับ ตัวรถก็จะสามารถที่จะหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ อัตโนมัตินะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ผมคิดว่าก็น่าจะหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ดีกว่าเดิมในระดับหนึ่ง เลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ